เราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็ข้ามคลองปฏิรูป เดี๋ยวให้ทางพี่นุมาอ่านว่าชื่อคลองนี่เขาเรียกว่าชื่อคลองอะไร <laughs> พี่นุมาอ่านคลองนี้ให้หน่อยว่าชื่ออะไร
อ่านออกไหมเนี่ย
ออกแต่ว่าชื่ออะไรเอา เนี่ย
สะพานพุท
ชื่ออะไรครับ
ธองค์อิน
เอาชื่ออะไรอ่ะ
ไปหลังครับ
พุทธองค์อินเหรอ
พุทธองค์อิน
เอาตรงมา <laughs> สะพานพุทธองค์อิน <laughs> เมื่อวานนี้ให้อาจารย์อ่านอาจารย์อ่านตั้งนาน
พระองค์ก็คงจะหมายถึงพระพุทธเจ้า
<laughs>
อินก็คงจะหมายถึงพระอินทร์ อะไร
สะพานสวย
แปลรวมไม่ได้
เอา ออกข้างหน้าไปเอาเบื้องหลังหน่อยสวยๆถนนสวยๆเร็ว ปั่นออกขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย อาจารย์ขึ้นไปเลยครับตรงนี้ถนนสวย เอาเบื้องหลังหน่อย ครับก็สี่ท่านนะครับวันนี้ ให้ดูครับ มีท่านอาจารย์มีพี่เบิร์ตมี พี่นุมาครับ นานๆจะมีสมาชิก มีพี่ๆมาปั่นนี้โอ้ยดีใจ ครับวันนี้ อาจารย์บอกว่าจะเลี้ยงฉลอง ทานไอ้ดริปกาแฟให้ทาน
อ๋อได้เลย
วันนี้ถ้าใครได้ทานฝีมือ จะอร่อยมาก ผมไปลงใน YouTube อาจารย์รู้เปล่าว่ามีคนดูกี่คน
กี่คน
300 กว่าคนแล้ว
โอ้โห
ที่อาจารย์ดริปกาแฟน่ะ
เออ
โอ้โห มีคนดู300 กว่าคนแล้ว เดี๋ยวฝากกดไลค์ด้วยนะ
ได้
ใช่
แล้วมันกี่ไลค์มันถึงจะได้ตังค์
ก็ไม่รู้ว่ากี่ไลค์แหละ
มันต้องแล้วแต่ว่าเราติดต่อไอ้ที่ไหนไว้ครับ
ใช่
แล้วคุณเตยติดต่อใครไว้อะ
ไม่รู้ติดต่อใครไว้เดี๋ยวผมให้ดูมีคนมากดไลค์300 200 กว่าคนแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะได้ตังค์เนี่ยเราต้องไปหาใครผมไม่รู้นะ แล้วพอนั้นมันจะมีโฆษณาพอมีโฆษณาเสร็จปุ๊บมันก็ เงินเข้าแล้ว
เดี๋ยวต้องให้พี่เบิร์ดช่วยแล้วแหละ จะได้มีให้พี่เบิร์ดเอาไปฝากที่มหาลัยให้น้องๆช่วยกดไลค์ให้หน่อย
ให้ ไลน์เข้าในกลุ่มผมมีหลายกลุ่ม
เนี่ยบอกว่าเนี่ย กดไลค์ให้พี่หน่อยนะ <laughs> น้องๆได้ศึกษาน่ะ ครับ
อันนี้มันอบต.คลองโยงนะ
ก็นี่
ไม่ใช่มหาสวัสดิ์นะ
อันนี้เป็นคลองโยงอยู่ไง
เออ
ก็แถวนี้คลองโยงไง แต่ว่าตรงโรงเรียนน่ะเป็นของ มหาสวัสดิ์ เพราะว่าตอนที่มาทำน่ะผมรู้ ก็ นายกอบตไง
ตรงไปตรงไปใช่ป่ะ
นายกอบตเป็นคนติดต่อเอารถมาลง ช่วงนั้นที่มันยางมันเยอะๆที่เขาจะลาดในซอยให้เราอ่ะ
ทางน้ำลานตากฟ้าเนี่ย
อ้าว
ใช่
อันนี้เขตลานตากฟ้าแล้ว
ก็เนี่ยงบประมาณลานตากฟ้าเนี่ย
เมื่อกี้ที่เราผ่านมามันอบต.คลองโยง อันนี้ลานตากฟ้าแล้ว
ครับ วันนี้พาพี่เบิร์ดมาสำรวจเส้นทางตกปลา
อันนี้หมู่2ลานตากฟ้าเหรอ
<laughs>
ปลาไม่มีวันนี้
พี่เบิร์ดผมชอบเลยเส้นทางตกปลาไปตรงไหนอู้ หาปลาส่วนผมหาปลาอย่างเดียวพี่เบิร์ด
เราเอามาขึ้นมาแห้งมั่ง เนื้อปลาช่อนเยอะ
เอ๊ะถามหน่อยกล้วยเดี๋ยวเขาปลูกริมคลองเงี้ยไม่มีเจ้าของใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวกลางคืนเราก็ขับรถกระบะมาตัดเอาได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวก็มีคุกไม่มีเจ้าของ
<laughs> เอ้า
ของสาธารณะ
เออ
แต่ข้ามมาคลองนี้แล้วกัน
ใช่ฝั่งนี้มันสาธารณะนะเราก็เอากระบะมาคืนหวีไหนเครือไหนที่มันสุกแล้วก็สอย
เวลาตัดไปเสร็จปุ๊บแหม มันมี คุกสาธารณะรออยู่
เออเอาตัวเงินตัวทองเห็นไหมเขาให้โชคเห็นไหมนะอุ้ยนู่นไปแล้ว ตัวใหญ่ด้วยเห็นไหมให้โชคแล้วเห็นไหมนะเห็นไหมนะนาน ให้โชคนะ
ขอโชคขอลาภแต่ว่ามาหาไม่โดนเราเพียบเลยผม
เยอะอาจารย์
โอ้โห แล้วมันไม่ค่อยกลัวคนด้วยนะ
ขวามือเลี้ยวขวา
มันจะมา